ครับสวัสดีครับสำหรับตอนนี้ก็จะเป็นตอนที่ 4 นะครับในเรื่องของการเขียนโค้ดภาษา PHP ด้วยตัวเองนะครับ ก็จะเป็น ตอนที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของการกำหนดค่าตัวแปรในภาษา PHP นะครับก่อนอื่นให้เรามาดูตัวสรุปข้อมูลเกี่ยวกับตัวการ กำหนดค่าตัวแปรก่อนนะครับ การตั้งชื่อตัวแปรจะสามารถกำหนดเป็นชื่อของตัวแปรสั้นๆ อย่างเช่นคำว่าตัวแปร x หรือตัวแปร y ก็ได้นะครับแบบนั้น หรือจะกำหนดให้เป็นคำอธิบายตัวแปรอย่างเช่นเป็นอายุนะครับ เป็นชื่ออย่างเงี้ยครับ หรือว่า เป็นข้อมูลทั้งหมดอะไรอย่างนี้นะครับ ทีนี้ก่อนอื่นก็ให้มาดูกฎของการตั้งตัวแปรก่อนนะครับ วิธีการตั้งตัวแปรในภาษา PHP ก็จะเริ่มต้นด้วยตัว เครื่องหมายดอลลาร์นะครับตัวนี้นะครับ แล้วก็ตามด้วยชื่อของตัวแปรนั่นเองนะครับ ชื่อตัวแปรจะต้องเริ่มต้นด้วยตัวอักษรเท่านั้นนะครับ ไม่สามารถขึ้นต้นด้วยจำนวนได้ ไม่สามารถใช้ตัวเลขในการขึ้นต้นเป็นชื่อตัวแปรได้นะครับ ทีนี้ในส่วนของตัวแปรจะใช้ได้ก็คือต้องมีตัว <coughs> ใช้ได้ตัวอักษรกับตัวเลขเท่านั้นนะครับ ก็คือจะเป็นตัวอักษรอย่างเดียวนะครับ หรือว่าจะเป็นตัวอักษรผสมตัวเลขอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ ทีนี้การตั้งชื่อตัวแปรจะแตกต่างกันที่ตัวพิมพ์ใหญ่กับตัวพิมพ์เล็กนะครับ อย่างเช่นคำว่า age ตัวนี้นะครับกับ age ตัวนี้นะครับก็เหมือนกันนะครับ แต่ว่าตัวพิมพ์ใหญ่ตัวพิมพ์เล็กเนี่ย มันก็จะเห็นเป็นคนละ ตัวแปรกันนะครับ ทีนี้เราก็จะมาดูเปิด VS Code ขึ้นมานะครับ อันนี้ผมก็ให้พวกเราไปที่ new file นะครับ แล้วก็ตั้งชื่อว่า variable.php ขึ้นมานะครับ แล้วก็ใส่โค้ดภาษา PHP เข้ามานะครับ แล้วเราก็จะลองเริ่มฝึกเขียนโค้ดตัวแปรกันก่อนนะครับ ก็อย่างที่บอกไปนะครับ จะต้องมีเครื่องหมายนะครับ ก็อย่างเช่น เครื่องหมายดอลลาร์นะครับ แบบนี้ก็เป็นการประกาศชื่อตัวแปรนะครับ แล้วก็ตามด้วยชื่อของตัวแปรนะครับ อะไรอย่างนี้นะครับ เพราะนั้นเราก็อาจจะตั้งชื่อตัวแปรเป็น my text อย่างนี้นะครับชื่อตัวแปร my text นะครับ แล้วก็เว้นวรรคไปแล้วก็ใส่เครื่องหมายเท่ากับ แล้วก็เครื่องหมายคำพูดนะครับ double quote นะครับ จากนั้นเราก็บอกว่า อะไรดี ตามด้วยข้อความที่เราต้องการจะใช้เป็นเก็บข้อมูลตัวแปรอย่างนี้นะครับ อย่างเช่น my text ก็เราอาจจะบอกว่า hello world นะครับ แบบนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ปิดด้วย semicolon นะครับ แบบนี้นะครับ หรือว่าเราจะเป็นตั้งชื่อสั้นๆ ก็อย่างเช่นตามด้วยนี่นะครับ เป็นตัวแปร x อย่างนี้นะครับ แล้วก็เท่ากับ 5 แล้วก็ semicolon ไปนะครับแบบนี้ หรือว่าจะเป็นสั้นๆ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวแปร y อย่างนี้นะครับ y ก็จะมีค่าเท่ากับ 10.5 นะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ semicolon แบบนี้ก็ได้นะครับอันนี้ก็คือการตั้งค่าตัวแปรนะครับ ถ้าเราลอง refresh ดูในหน้าตัว Google Chrome นะครับ มันก็จะไม่เห็นอะไรนะครับทีนี้ เราก็จะมาดูในเรื่องของการแสดงผลนะครับ ก็เป็นการแสดงผล หรือว่า output นะเขาเรียกว่า output นะครับ output data output ตัวแปรก็ได้นะครับ variable นะครับ แบบนี้ก็จะมีวิธีการให้แสดงผลอย่างไรนะครับ ก็จะอย่างเช่นนะครับ เรากำหนดให้เป็น echo นะครับ การแสดงผลเราจะใช้คำสั่ง echo เหมือนเดิมนะครับ แบบนี้ echo นะครับ แล้วก็เป็นเครื่องหมายคำพูดอย่างนี้นะครับ แล้วก็บอกว่า I want to say อย่างนี้นะครับ I want to say แล้วเราก็ตามด้วย ชื่อของตัวแปรอย่างเช่น my text อย่างเงี้ยครับ say my text ใส่เครื่องหมาย นี้นะครับ semicolon enter ออกมานะครับ ก็กด Ctrl S เพื่อเซฟไปนะครับ ทีนี้เราในหน้าตัว Google Chrome นะครับ refresh ดู มันก็จะขึ้นว่า I want to say hello world นะครับ ขึ้นมาแบบนี้ครับ ก็แสดงว่าอันนี้ก็คือเป็นการ ประกาศค่าตัวแปรชื่อว่า myText นะครับ แล้วก็แสดงข้อความอย่างนี้นะครับ หรือว่าจะ สังเกตว่าถ้าเป็น text มันจะมีอยู่ในเครื่องหมายคำพูดนะครับ double quote แต่ว่าถ้าเป็น ตัวแปรที่อ้างอิงถึงจำนวนนะครับ หรือว่าตัวเลขก็จะไม่มีเครื่องหมายคำพูดอยู่นะครับ อย่างเช่นตัวนี้ 5 กับ 10.5 อะไรนี้นะครับ ก็จะสามารถที่จะตามด้วยจำนวนได้เลยนั่นเองนะครับ แบบนี้นะครับ ทีนี้ลองดูว่าเราจะ echo อะไรได้อีกนะครับ ลองประกาศค่าตัวแปรอีกเพิ่มอีกอันนึงนะครับ ก็ตัวแปร h นะครับ แบบนี้ h แล้วก็เป็น x y ผมประกาศเป็นตัว z แล้วกันเนาะ แล้วก็มีค่าเท่ากับ 4 อย่างนี้นะครับ แล้วก็ enter มา ทีนี้ผมก็จะลอง echo นะครับ echo แล้วก็เป็น ตัวแปร x นะครับ บวกด้วย ตัวแปร z นะครับแบบนี้ แล้วก็ใส่ semicolon เข้าไปนะครับ กด Ctrl Save ดูนะครับ มา preview ดูนะครับ มันก็จะขึ้นว่าเห็นไหมครับ ได้เท่ากับ 9 นะครับ5บวก9อันนี้อาจจะคนละบรรทัดก็อาจจะต้อง เป็น ใส่แท็ก br เข้าไปนะครับ br โอเค ก็จะได้คนละบรรทัดออกมาแบบนี้นะครับ ก็ จะได้ หมายถึงว่าก็จะได้บอกว่าเนี่ย echo ก็คือตัวแปร x นะครับ บวกกับตัวแปร z นะครับ ที่เราประกาศขึ้นมาแบบนี้ ก็จะได้มีคำตอบเป็นค่าเท่ากับ 9 นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการ แนะนำพื้นฐานในเรื่องของการ กำหนดค่าตัวแปรนะครับ แล้วก็การประกาศค่าตัวแปรโดยใช้คำสั่ง echo นั่นเองนะครับ ก็คง เอาไว้เป็นพื้นฐานนะครับสำหรับในการที่จะเริ่มต้นเรียนเขียนโค้ดภาษา PHP ด้วยตัวเองก็ได้เอา ความรู้ในส่วนนี้ไปฝึกใช้งานแล้วก็ฝึกเขียนนะครับ มีคำถามมีข้อสงสัยก็โพสต์คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ก็ไว้เจอกันในโอกาสต่อไปในคลิปต่อไปนะครับ